มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ขายอันใหม่ละอ้อย
นี่มีใหม่แล้ว
อ้อย
ขายลอตเตอรี่เหรอ
ขายอ้อย
โอ้ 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 โอ้โอ้
ขายอะไรอ่ะ
โอ้เลี้ยง
โอ้โห
เสียงเสียงหวานเนี่ย
เป็นไง กว่าจะถึงเลี้ยงน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
นี่คนป่ะ
ขายอะไรคุณ
เอ้าขายข้าวเหนียวกวน
พอเถอะจ้ะ ฉันก็ไม่รู้จะขายอะไรขัดกับเธอละ เอาเป็นว่าฉันเนี่ยมีข้าวเหนียวมะม่วง
จ้าส่วนฉันก็มีหมอนมาฝากพี่
เอามาทำไมหมอนกินไม่ได้
นี่
คุณหญิงจันวาดเจ้าขา
แล้วเอาไปเล่นมุกทั้งหมดแล้วของกิน
ฉันมีข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากพี่จ้ะอยากให้พี่ลองชิมดูนะ
มะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงนิสัยฉันเลย
มะม่วงอะไรนิสัยเธอ
มะม่วง
โอ้ยดูมันออกกับเปรี้ยวๆหวาน
ๆนั่นนี่ฝั่งเนี้ยมะม่วงแรดฝั่งนู้นมะม่วง เออเป็นไง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
อันนี้เหน็บแนมแกมประชดนี่ก๋วยจั๊บทานเลยครับพี่
ก๋วยจั๊บเหรอ
อ่า
นี่บางคนขายก๋วยจั๊บก็พูดง่ายบางคนขายนี่เลยเดินมากิจการมาพ่อ ไปประมาณสี่ร้อยเมตร ปลา
ขายอะไรอ่ะ
เพาะปลา มันขายอะไรวะบางทีเดินนี่นะเดินมาถึงขี่จักรยานมาเลยเราก็เดินเดินมาถึงใช่ใช่ ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
ขายกุ้ยช่าย
ฉันบอกแล้วว่า
เคยกินกระเพาะปลาคาร์ฟอ่ะ
ขายเหรอ
มีอ่ะเคยกินป่ะกระเพาะปลาคาร์ฟ
เออ
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคย
ก็ขายกันทั่วไปหมด
ไม่เคยกิน
ก็มันขี่รถมันเข็นมากระเพาะปลาคาร์ฟกระเพาะปลาคาร์ฟ
โอ้
เขาเขาชื่นชอบกันสองคน
ใช่
ฉัน ฉันบอกทีมงานแล้วไอ้เรื่องยากๆแบบเนี้ยบอกให้ถ่ายตอนแรก นี่สี่ทุ่มแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ขับรถกลับบ้านยังไงนี่ไงจับไข่แข็งปัง
นี่อะไร นี่ไข่อะไรเนี่ย
ไข่หลอกลวง
ไข่อะไรไข่หลอกลวง
ไข่ต้ม
ไปให้หมออุดสมองบ้างนะมันรั่วมันซึม
ไข่ต้มยางมะตอย
เฮ้ยทำไมไม่เล่นยามาตูมเล่า
นี่กันเยอะแล้ว
ลองชิมนะจ๊ะ
อืม
เอางี้พอชิมเสร็จปุ๊บอะหลังจากนี้เป็นงานพิธีดีๆของเราเราจะแต่งงานกันไงพี่
โอ้อันนี้ก็จะอันนี้บ้านป่ะอะไร
นี่เต้าเสียงดัง
อะไรเต้าเสียงดัง
เต้าหู้
โอ้ พูดธรรมดาก็ได้พูดแรงก็ดังมาดิ
กินของข้านะ
นี่กินของข้าที่พี่เดช
กินของข้าเถอะ
โอ้ยเอาทีละนิดดิไม่ใช่ปลาสวายจะไม่เยอะขนาดนี้ เอาทีละนิด
กินของข้า
จะบ้าเหรอปลาสวายยังดุนทิ้งเลยเนี่ย
กินของข้า
กินของข้า
ไม่อันไหน
กินของฉัน
เอ๋พี่เดชกินกินกินของ
ฮะ
กินของข้า
พี่เดชกินของ
ของข้านี่
เฮ้ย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 
ของข้า
เฮ้ย หยุด หยุดประเดี๋ยวนี้นะ ถ้าพวกเจ้าสองคนยังไม่หยุดข้าจะเป่าคาถา กฤษณกาลีเดี๋ยวนี้ โอม จะเป่าคาถามหาระรวย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานไปบ้านคุณพรหม เมื่อวานไปบ้านคุณพรหมเจอสาวตาคมบอกลูกตาดมใช่ไหมเนี่ย
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติดมองไปข้างหน้าแล้วก็ตีมองไปข้างหลังแล้วก็ติดติดจนเลี้ยวลงตุงนังแล้วมาติดกระจังชันละงูดละกิดโทษทีนะที่พี่มาช้าโทษทีโทษทีทจ้าอภัทนะกระโพวรสมันตี
เว้ย
แม่น้องสาวแม่น้องสาวผู้หล่าผู้คำนางคำคำนางเหลียวเห็นปากกันน้ากับคน
ผิวผิวผิว
กับคนเรียกกันได้พายเมืองกันละคนแผ่นเอ้ยว่าสีนากันรากันละของเมืองลำลองมาถึงเราพระโค้งผากันพอในวันทองทอนั่นละพองเพียนพองเอ๋ยเดือนางเดือเดือนางเดือเดือนางเดือเดือเดือนางเดือเฮ้ยเฮ้ยแต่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 เฮ้ย เฮ้ย สดสดแล้วชีวิต ข้าวเหนียวจงเจริญ
เย้
อะไร
อะไรวะ
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้วตัวอะไรอะ
ใครอะ
ผมอยากจะถามพวกคุณมากกว่าว่าคุณอะเป็นใครคุณเป็นใครอะ
เออ
อะไรอะไร
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่งงอยู่ใช่ไหม
ใช่
งงนี่
ตายแล้วฉันพอจะเข้าใจละ
ตัดผมทรงอะไร
ถ้า ฉันเข้าใจไม่ผิดนะพวกคุณมาจากโลกอนาคตเหมือนฉันแน่เลยอะ
อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
พวกผมมีอนาคตด้วยเหรอ เฮ้ย
มาจากโลกอนาคตด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไม เราแต่งตัวไม่เหมือนมันเลยอะ
เฮ้ย
มันนะแต่งตัวไม่เหมือนเรา
เออเออใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณคุยอะไรกันอยู่เนี่ยอาหารฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันคืออะไรคะ
อันนี้นี่ผมก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผมร้องเพลงอยู่บ้านงานอยู่ดีๆอยู่เลยนี่จะมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
เหรอในในโลกของคุณเนี่ยชีวิตของพวกคุณเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยแต่งตัวก็เป็นอย่างนี้มีความสนุกความบันเทิงกันแบบนี้
ครับ
เนี่ยก็มีงานอะไรก็เราก็ไปสนุกสนานกันแบบนี้
ไลฟ์สดเยอะไหมไลฟ์สด
ไลฟ์สดผมก็ไลฟ์เป็นประจำไอ้คุณรู้จักไลฟ์สดด้วยเหรอ
อ้าวคุณดิฉันติดตามพวกคุณนะดิฉันดิฉันมาจากโลกอนาคตเหมือนกัน
เหรอ
เป็นแฟนคลับคุณนะเมธาฟ้าแวบ
เอ้าคุณมาจากโลกอนาคต
ใช่
แล้วคนพวกนี้ล่ะ
อยู่ในยุคอดีต
ก็ดีเลยถ้าเจอคุณก็ดีแล้วพาพวกผมกลับไปโลกอนาคตที
ได้ไหม
ได้ค่ะคุณเมธาแต่ว่าก่อนคุณจะกลับไปอ่ะเล่นตลกให้ดูหน่อยป่ะป่ะ
ป่ะป่ะป่ะเล่นตลกป่ะป่ะ
ภาษาวัยรุ่นเนี่ยคุณศัพท์วัยรุ่นเนี่ยได้ได้หรือเปล่าแต่คุณบอกได้ป่ะป่ะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กาแฟพันธุ์ไทยเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆยินดีต้อนรับค่ะ นี่โลโก้กาแฟพันธุ์ไทยมาเองเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เอ๊ะ จะบ้าเหรอ เขาไม่ใช่นะเขาเป็น เอฟ ซี
หยอกหยอกหยอก
ได้ข่าวว่ามีเครื่องดื่มออกใหม่มีอะไรบ้างอะ
ขอนำเสนอเมนูใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ว่ามาเลยค่ะ
ชาชาช็อกหรือสองชาหนึ่งช็อกนั่นเองค่ะ
เคยได้ยินแต่ชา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 หน่อยแน่
ตลกอ่ะ
ใช่ค่ะนี่เป็น เอฟ ซี แต่ชาชาช็อกมันเป็นยังไงอ่ะ
นี่เลยค่ะชาที่หนึ่งนะคะก็คือ double ชาไทยค่ะชาไทยนะอรุณเป็นชาไทยสูตร blend พิเศษค่ะ ส่วนชาที่สองนะคะก็คือ green tea latte ค่ะเป็นชาเขียวผสมพิเศษด้วยวัตถุดิบใบชาเขียวเกรดพรีเมียมค่ะ ส่วนช็อกนะคะก็คือ double ช็อกโกแลตค่ะอร่อยไปกับผงช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะ
กำลังหิวเลยค่ะงั้นเอาชา green tea latte มาหนึ่งที่นะคะ
ได้เลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
อุตา น้องมูหนึ่งครับ
ค่ะ
น้องมูหนึ่งมาสั่งกาแฟพันธุ์ไทยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็น้องชอบกินนะ
แสดงว่าใจเราตรงกันครับ
อุ้ยตรงยังไงคะ
เอ้าก็ชอบกาแฟพันธุ์ไทยเหมือนกันไงครับ น้องมูหนึ่งครับ
อุ้ยจับมือด้วย
พี่จะไม่บอกรัก ให้น้องรู้สึกดี แต่พี่จะทำดี ให้น้องรู้สึกรัก
ว้าวใจฟูเลยอ่ะ อย่าทำแบบนี้สิ
โอ้ยอยากกินหมูหันก็ไม่บอก
<laughs> ใช่ครับเพราะตัวใหญ่ขนาดนี้น่าจะหลายหมื่นเลยครับ
แม่ ง
แม่นี่แม่มาหาหนูที่นี่แม่มีเรื่องอะไรอะครับ
คือว่าแม่จะบอกว่าแม่น่ะจะไม่อยู่บ้านนะลูกนะลูกอยู่บ้านในเวลาออกไปไหนก็ล็อกประตูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้โจรมันฉลาดนะ
โอ้แม่ไว้กับห่วงไอ้โจรมันฉลาดทำไมมัน
มาล้อเลียนแม่ทำไม
แม่บอกว่าถ้าแม่เป็นคนดีให้เป็นคนดีเหมือนแม่ไงครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
แม่ครับ ถ้าโจรมันฉลาดอะทำไมมันไม่หางานดีๆทำล่ะครับมันเป็นโจรทำไมได้แค่ห้าร้อยเองครับ
เออก็จริงนะงั้นแม่ไม่ไปละ
แสดงว่าแม่จะอยู่เฝ้าบ้านใช่ไหมครับ
แม่จะอยู่เตะเองตรงนี้แหละ ยกย้อนดินะ
อย่านะคะ เตะเขาไว้อะเขาไม่ใช่กระสอบทราย
จะมายุ่งทำไมอะจะมายุ่งทำไมไม่ใช่คนในครอบครัวไอ้ โอ้โห
คุณเล่นอะไรให้ดูได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะพากลับไป
ตายแล้ว
นี่เรามาโลกไหนกันเนี่ย
เราจะกลับโลก
พี่หลุย
เฮ้ยเราจะกลับยังไงเนี่ย
แล้วเรากลับไม่ได้แล้วทำยังไงครอบครัวผมทำไงอ่ะไอ้เก่งกับลูกก็ยังเล็ก แล้วพี่หลุยอ่ะแดนเซอร์รอพี่ชุบ ชุบเลี้ยงอีกตั้งหลายคน
เออเดี๋ยวติดอยู่ที่นี่ดีกว่าไม่กลับแล้วนะ
แล้วทำไงพี่
เอาหน้าเดี๋ยวฉันช่วยฉันจะส่งคุณกลับโคราชโอเคไหม
ไปหาโคราช
เขารู้เรื่องพี่ เขารู้เรื่องพี่
รู้ถึงเรื่องอนาคตโอ้ตายแล้ว
แล้วของคุณฉันจะส่งคุณกลับไปและฉันจะให้เงินคุณไปด้วยคุณจะได้ไปซื้อทองเส้นใหม่
เฮ้ย
เขา
รู้ด้วยว่าเส้นเก่าผมเอาไปจำนำ
ที่เขารู้อะไรนะเมื่อกี้อะไรพูดถึงโคราชคืออะไร
เด็กเขาอยู่โคราชครับคุณเป็นท่านขุนใช่ไหม
อะไร
เฮ้ยท่านขุนนี่รู้แค่เรื่องโคราชเหรอ
นี่รู้มาถึงนี่เลย
คิ้วคิ้วชี้นะครับเป็นใคร
ไม่รู้เขาเป็นคงเป็นขุนละ
รู้เรื่องโคราชแล้วเรื่องชลบุรีอะ
เฮ้ย พี่หลุยเขาก็รู้
ได้ที่แรกมันไม่รู้มันย้ำตรงนี้
อุ้ย
แล้วทำไง
ตอนนี้เราอยู่โลกปัจจุบันใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
ไอ้โลกอดีต
อันนี้โลกอดีต
เหรอ
มีอะไรที่อยากอยากจะบอกพี่อีกไม่เก่ง
น้องสาวผมอ่ะชอบพี่มากเลยติดตามไลฟ์สดพี่
ทำไมไม่เห็นมาดูไลฟ์พี่เลย
อยากจะเจอพี่ตัวจริง แต่วันนี้เขาฝากจดหมายมาให้พี่
โอ้แล้วพี่จะมีสิทธิ์เจอเขาไหม
นี่ผมจะอ่านจดหมายน้องสาวให้ฟังนะสวัสดีจ้าพี่นุ้ยที่รก
ที่รัก
ถ้าพี่พี่วาง
ว่าง
เชิญพี่พี่มาวนกะทิบ้านน้อง
บุญกะบุญบุญกฐิน
พี่จะมาไม่มาก็ตาย
ก็ตาม
สุดท้ายนี้รักผีที่สุดในโลง
รักที่ที่สุดในโลก
ถึงยังไงกะเล่น
จดหมายจะเล่นเต้นแล้ว
น้องมันเขียนจังสัน
เก็บเอาไว้ให้ดีเลยกลับไปโลกอนาคตเมื่อไหร่พี่จะไปหาเธอ
โอเคจดหมายจบแล้วครับ
จบแล้วเหรอคะ
เรื่องมันเศร้า
พอหรือยัง
อะไรอ่ะ
พอไหมความฮา
ฮาตรงไหนอ่ะ
เอาอีกได้ไหมคะ
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าน้องชายผมคนนี้
นี่เลย
ที่ใส่ไทยมาหลายเส้นเนี่ย
ทุกๆเส้นมีความหมายครับ
มันเป็นของฮาทั้งนั้นครับคุณหลวง
นี่ถ้าจำไม่ผิดนิมิตเคยนิมิตไว้ว่าคิงก่อนบ่ายเคยเล่น
คิงนี่คุณรู้จักคิงก่อนบ่ายเหรอ
ในนิมิตในนิมิตเขาบอกว่าผมคิงก่อนบ่ายครับพี่น้องเขาพูดอย่างนี้
นี่เขาเป็นนักแสดงที่ชอบไปสวมงานคนอื่นใช่ไหม
ก๊อปปี้เขาบอกว่าเขาเป็นก๊อปปี้โชว์
ก๊อปปี้โชว์
ในนิมิตเขาจะมีเน็ตไทแบบนี้นี่เหมือนกันเลยอ่ะ
แต่อาจจะไม่เหมือนกันมุกอาจจะเหมือนกันแต่สไตล์การเล่นอาจจะเปลี่ยนฮะคุณหลวง
ไม่เหมือน
ใช่ใช่
ใช่
เอาลองถามดูมีใครบ้าง
นี่
นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ปอยฝ้ายมาลัยพร
เป็นนักร้องฮะ
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้เฉลิมพลมาลาคำ
อันนี้อ่ะ
สาธิตทองจันทร์
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้ดาวบ้านดอน
นักร้องอีสานมาเลยครับ
ใช่ของเขาจะเป็นเสกเป็นเบิร์ดเป็นพระพยอมเขาสีเหลืองเขาพระพยอมใช่ครับแล้วก็มีอะไรเขามีหมด
แต่อันนี้ไม่มีครับ
เหรอ
คนละคนกันครับ
อ่าลองจับดู
อันนี้อะไรอ่ะทำไมนึกนานนะครับ
สาธิตสาธิต
พี่อย่าจับข้ามสิครับคุณไม่จับเรียงไปละ
เอาเหรอ
เออเขาเรียงมา
จับเรียงดีครับ
ถ้าคุณหลวงไม่มั่นใจให้ผมจับแทนก็ได้
ผมอยากลองดูอันนี้อะไรนะ
จังเป็นโม
ไม่ใครใคร
ปอยฝ้าย
อันนี้
เฉลิมพล
อันนี้
สาธิต
อันนี้
ดาวบ้านดอน
อ๋อ
จังไม่เนียนนะสิ
ดาวฮะ
เฮ้อบ้าว่าไฟสิตาย
มามวยเอาเอ้ย
ฝ้ายครับ
ไม่ปล่อยฝ้ายเส้นนี้ปล่อยฝ้ายเส้นนี้ครับครับ
อย่าแกล้งกัน
ไม่ได้แกล้ง
สิทธิ์มีครูหมูมีงานมีมันด้วยกันทั้งนั้น
ไม่ได้แกล้งผมเห็นเขาตั้งแต่ว่าหยิบแล้วเขามองมองอยู่เอ๊ะอะไร
อ่าห่างๆหน่อยจะได้จำได้
เอาใหม่เอาใหม่นี่ใคร
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจำ
ปอยฝ้าย
อันนี้
เฉลิมพล
อันนี้
สาธิต
อันนี้
ดาวบ้านดอน
โอเคงั้นเริ่มจากอันนี้
ปอยฝ้ายเฉลิมพลสาธิตดาวบ้านดอนเชิญครับ
จังเป็นมวนนอสู่
ปอยฝ้าย
หัวบอว่าคอยสิตาย
สาธิต
อย่าไปบอก
มวนโอ้เอ้ยยอมค่อยออกตาเฉลิมพล
อันนี้บอกสาธิตเขาบอกสาธิตเขาบอกสาธิต
สาธิต
เอาใหม่
ปอยฝ้ายสาธิตเฉลิมพลดาวบ้านดอน
ความจำอาจจะแย่อ่ะเติม
ปอยฝ้ายสาธิตเฉลิมพลดาวบ้านดอน
โอเค
เนี่ยไอ้สองคนนี้สลับกันบ่อย
ใช่ครับเอาอันนี้อันนี้
จังเป็นมวนนอสู่หัวบอว่าคอยสิตายเมื่อมุนโอ
สาธิตจะคล้ายกับ
ยอมคอยออกเวล
เฉลิมพล
หัวบ่พวกเจ้าผู้สาวของค่อยเขานี่ ยังเยมันเฮ็ดจังจีเท่าไรละก็คำอำลา
ดาวบ้านดอน
ตลกห้องให้
ปล่อยไฟ
ใจให้ใจบ่มีไผหึง
เฉลิมพล
เข้มเข้มกินลิน
ให้คนละสันเสเฮ
เฉลิมพล
แต่คนหักคอยเขาสั่งเขาไป
เขาได้
ปล่อยไฟ
มีแฟนก็คือปีมา
ดาวบ้านดอน
ไม่
ตาตาตลกใจตกสีโปโปโปนเจ้าสิโตนเวทีให้เขาหักตา ตื่นมาเตือนฉันน้ำปุ๊บ ไม่ดูไม่ดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เรียบร้อยนะลูก ลูกค้ามาแนะนำเขาให้ดี
อ่าดีมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อวันนี้จะมาซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆหน่อยอะค่ะ
อ๋อได้เลยครับว่าแต่คุณผู้หญิงต้องการรสชาติอะไรดีครับ
อ๋อนี่รสชาติอะไรอะคะ
อ๋ออันนี้เป็นไวไวรสหมูสับครับซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวรสชาติเข้มข้นครับเป็นสูตรเฉพาะของไวๆเลยนะครับ
โหน่ากินจังเลยอะค่ะ
ครับ
อ๋อนี่รสชาติอะไรคะ
อันนี้เป็นไวไวรสหมูสับต้มยำครับ รสชาติเปรี้ยวปี๊ดอร่อยเป๊ะหอมกลิ่นมะนาวมากๆครับ
โอ้โห ไม่ว่ารสชาติไหนไวๆก็อร่อยเข้มข้นจนต้องสั่งเบิ้ลสินะคะ
ใช่ครับ
งั้นเอารสชาติละสองโหลไปเลยค่ะ
ได้เลยจัดให้คุณพี่เขานะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่คนพูดสโลแกนของไวๆเนี่ยต้องใส่เสื้อของไวๆสิคะ
อ๋อคุณพี่ถามไม่คิดนะครับ ก็ดูเสื้อสิครับไซส์มีแค่นี้ผมใส่จะได้ไหมล่ะจ๊ะ
แล้วทำไมพี่ไม่เอาสองตัวมัดติดกันอย่างนี้ล่ะคะ
เอ๊ะยังจะมาเอาผมอีก เดี๋ยวจัดให้นะครับสองโหลได้เลยครับ
โอ้ย
อะไรเนี่ย สองโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ร้องขนาดนี้ใจคอจะไม่ทักกันสักหน่อยเหรอ
ต้องทักเหรอคะ
ทักดิโอ้โหแต่งมาขนาดนี้
โอเคกันพี่ออกมาใหม่ ต้องทักต้องทัก
สองโหล
อ่าพี่จุ๊บจิ๊บ ไม่เจอตั้งนานสบายดีไหม
สบายดีมั้ง บ้าวเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ให้ทักทายให้ทักว่าเป็นอะไร
อ๋อทักเป็นอะไร
เดี๋
ยวพี่ก็ตอบว่าเป็นตลกอีกอ่ะ
แลกตัวกันไหมเดี๋ยวพี่เป็นกระแถให้ก็ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทักดีก็ได้
ทักโดยโดนอะไรมา
ว้าตายแล้วพี่จุ๊บจิ๊บขา นี่หน้าไปโดนอะไรมาคะเนี่ยทำไมช้ำแดงเป็นแกงพะแนงอย่างนี้ล่ะคะ
รองเท้ากัด
รองเท้าตลกอีกแล้วตลก
นี่ถ้าให้พี่ตอบตั้งแต่แรกพี่ฮาไปแล้วเนี่ย
ตลกใช่ไหม
ไม่ตลกรองเท้ากัดจริง
ๆนี่รองเท้ากัดเนี่ยต้องเป็นแผลที่เท้าสิคะนี่มาเป็นแผลที่หน้าได้ยังไงล่ะ
ก็พี่ไปซื้อรองเท้าด้วยแหละพอจะลองรองเท้าใช่ไหมโบราณเขาว่าไว้ถ้ากลัวรองเท้ากัดต้องกัดรองเท้าก่อนพี่ก็กัดสองข้างเลยกัดปุ๊บใส่ปั๊บรองเท้ากัดอีกเหมือนเดิม
เอาพี่ ก็เปลี่ยนคู่สิคะ
เปลี่ยนไปสามคู่แล้วมันก็ยังกัดพี่อยู่ พี่โมโหมากเลยนะพี่กลับไปที่ร้านนะพี่กัดเต็มแรงเลย
กัดรองเท้า
กัดหูแม่ค้า นี่แม่ค้ากรี๊ดลั่นเลยคนในตลาดมันลุมกระทืบไม่รู้กี่เท้าต่อกี่เท้า
และกี่เท้าคะ
ก็ไม่รู้กี่เท้ากี่เท้าบนตัวพี่ โอ้ my god
อันนี้ของหนูค่ะ
ยืมก่อน
อุ้ยไม่น่าเลย
ใครอะทำไมเขาไม่รู้ไม่รู้
อันนี้เขาไม่รู้ว่าจะทำเสียงใครดีครับเขาไม่รู้จริงๆว่าจะทำเสียงใครเพราะว่านักร้องอีสานที่ดังๆก็มีอยู่ประมาณนี้โอเคไหมฮะคุณหญิง
เออมีอีกไหมคะ
ไม่ได้
ให้อีกนิดเลยครับนี่ครับ พัดพิเศษ
เฮ้ย
สามารถเปลี่ยนหน้าใครก็ได้
จับไป
ชน
เออขอโทษครับ เมื่อไหร่เขาจะเล่นครับ
คนเราจะเล่นอะไรต้องมีลีลาก่อนไม่ใช่หยิบอุปกรณ์มาแล้วพรวดพลาดเลยเลยตอนนี้ดึงสายตาท่านผู้ชมคนดูมารวมที่พัดอันนี้ คุณไม่ต้องดูอะไรฮะดูอันนี้ก่อนดอกแรกฮาเต็มเต็ม
ครับผม
ดู
ให้จับตาดูที่พัดนะ
ที่พัดเลย
ทีเด็ดเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยผมการเปลี่ยนหน้า ฮึบฮึบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำใส่เลย
อะไรเมื่อกี้เขาบอกว่าโดนตีประสาท
เฮ้ยนี่หัวหัวหัวก็ปัดมาจังสี่แล้วก็ได้ตัว
ผ่านหน้าน้องสิ
ผมใส่แว่นนะสายตาไหมสายตาสั้น
ถอดออกดิ
ฮะเอาได้
ถอดออกกัน
โอ้
โอ้ยใส่แว่นยังเก่าดีกว่า
คอแตกแน่ เอากันนี้แหละ
โอ้ยดัง
สติ
ดังบุก
ดูมายาชวนชื่นเปลี่ยนหน้า
ลองพัดลองพัด
เฮ้ยหน้าปกติ
เฮ้ย
ปิดอยู่นะครับเปิดมาจะเป็นหน้าอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คือ
เฮนเซีย
ลิงอูรังอูตัง
เฮ้ยโอ้โหต้องเมื่อก่อนต้องไปเมื่อก่อนต้องไปดูพาต้าเฮ้ยไม่ต้องแล้ว
หน้าต่อไป
ใครอ่ะ
ตาย
ใครอ่ะ
นกแก้วมาคอเป็นไงครับถูกใจไหมครับทุกคน
ไม่ได้
เอาอีกได้ไหมคะ
โอ้
เอาอีก
ชอบชอบ
เอาแบบตื่นเต้นตื่นเต้นมี
ตื่นเต้น
ชอบค่ะ
เอาอีกชอบถอยมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเต็มที่
มาถึงไม่ให้พักให้ผ่อน
อันนี้แสดงว่า
ไปไม่รู้กี่ตับแล้ว
จะเสกนกพิราบ
แก้มนี่โดนอะไรมา
ดู
สามโมงเลย
แก้มนี่โดนอะไร
นี่เหรอฮะ
ค่ะ
นอนทับยากันยุง
ตายแล้วเป็นรอย
คุณไม่หยุดไม่หย่อนกับผมดู แบบตื่นเต้น ปั๊บ ดึงมาไม่มีอะไร ปั๊บลงไป นี่ไง
ตายแล้ว
อะไรอะ
บ้าบอพกปูนมาด้วย
ฮ่า ตลกปืนบอกปูนตายเลย ตายตาตายตาดูอีกไหมดูอีกไหม ฮะ
เป่า
ฮะ
เป่าก่อน
นี่จะให้ผมเป่าเหรอ
อ้าว
ผมไม่ได้เมา
โอ้โหขนาดยืนยังไม่อยู่เลยเนี่ย เอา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 
อย่าเล่นถึงเนื้อถึงตัวแม่เยอะเดี๋ยวแม่แฉนะ
แม่
อะไรอีกอะ โอ้ไม่รู้จะระวังฝั่งไหนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หิมะ
อะไรอะ
ม้าค่ะ
หยาบคาย
มันนิ่งแล้วมันเป็นช่อเป็นช่อใช่ไหม
ผมขอยืนสัมภาษณ์แล้วกัน
เอ้ยนางกร
ผมขอยืนได้ไหมครับ
ทำไมต้องยืนนะฮะ
เดี๋ยวกางเกงในยับครับ